อ่ะเข้าไปเข้าไป
เฮ้ย
ร้านสวยไหม
ร้านสวยอ่ะ
เออ
มีดอกไม้สวยอ่ะ เอากลับบ้านดีกว่า
มา เดี๋ยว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 ของเขาของเขา
อ๋อเหรอ
นี่ไปสั่งอาหารอุ้ยดูดิดูการแต่งร้าน
เฮ้ยทำไมตอยมีร้านชิลอย่างนี้ไม่บอกเลยอ่ะใกล้
อยู่ใกล้ออฟฟิศด้วย
เออ
เออ
นี่ไง เอาไปเก็บแพนเค้กที่บ้านพอดีเลย
เออ
เดี๋ยวสั่งก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาอะไร
อากาศเย็นอย่างนี้ก็อยากกินของร้อนมาถูกทางแล้ว
อ่ะ
โกโก้ร้อนไหมครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยแต่บรรยากาศที่ร้านดีเนาะ
สวยเนาะ
เฮ้ยเอ้ยตอยลืมอะไรปะ
อะไร ลืมอะไรอ่ะ
เรามีคนแอบมองแล้วเนี่ย
เอ้ยคุณผู้ชม
นั่นไง
สวัสดีก่อนดีกว่า
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Sheep Chef พบกับแอมแล้วก็มาตอยเช่นเคยนะคะ
ใช่ใช่
วันนี้เรามาบุกกันที่ร้านดังแห่งหนึ่งที่มีการตกแต่งสไตล์ garden นะคะนั่นคือร้าน
ค่ะ
Plantation Cafe นั่นเองค่ะอ้ยากจะบอกว่าใกล้ออฟฟิศเนาะเฮ้ยแต่แอมชอบบรรยากาศนะคืออากาศเย็นๆอยากได้คนมากอดไม่ใช่ละ
โอ ย อืม แอมกินมัชเมลโล่กับลาเต้ร้อนด้วยเหรอ
อร่อยอ่ะ
นุ่มไหม นุ่ม
นุ่มมาก
อืม
แล้วก็กลิ่น
ดื่ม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 
แอมว่าตอยทานได้นะเพราะว่ากลิ่นกาแฟเขาแบบหอมอ่อนๆรู้สึกว่า
จริงเหรอ จริงเหรอ
เฮ้ยสดชื่นอ่ะวันนี้ อะไรอ่ะทำไมมีมัชเมลโล่ด้วยอ่ะ
นี่ขอลองชิมแบบดื่มเลยแล้วกัน
เขาเทได้เก่งมากเลยเนาะอีกนิดนึงก็จะล้นเลย
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
คือช็อกโกแลตหอมมากแบบ
ใช่ไหม
รู้สึกว่ามันแบบนุ่มอ่ะ
ความเข้มเป็นไงบ้างความเข้ม
ความเข้มคือกำลังดีเลยไม่คือมันเข้มข้นอ่ะแล้วมันแบบ
คือแบบโกโก้ชัดเจนเลยใช่ไหม่
ชอบ ใช
เมื่อกี้ตอนแอมเดินมาแอบเห็นว่ามีเมนูพวกของกินเล่น
จริงเหรอ
แต่แอมไม่รู้ว่า
กินจริงได้ป่ะไม่อยากกินเล่นอะอยากกินจริง
คือกินกันจริงจังอ่ะ
เออเออเออ
แต่เขาพูดให้สวยงามคือกินเล่น
อ่ะ
เอางี้ดีกว่าเราจะกินอะไรเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ถามพี่เขาไหม
ถามพี่เขาดีกว่า
เดี๋ยวถามพี่คะ แหมมารยาทดีจังเลยตะโกนจากนี้เลย
ครับ
<laughs> พี่คะอยากได้ของกินเล่นมา
กินจริงๆอะค่ะ
ใส่ท้องนิดนึงจริงจังมีอะไรแนะนำบ้างคะ
เอาเป็นปีกไก่ทอดไหมครับ
ปีกไก่ทอดเหรอคะ
อันนี้ไม่ได้กินเล่นแล้ว
ปีกไก่ทอดเห็ดทัฟเฟิลครับ
ปีก มีอะไรอีกไหมอ่ะแบบพวกเส้นอยากกินพวกเส้น
เส้นเอาเป็นคาโบนาร่าไหมครับ fried cheese คาโบนาร่าไส้หมี่
เส้นหมี่เส้น หมี่ เหรอ
มีไม่เอามีไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสแล้วแต่อีรู้ไหม
หมี่
เออเย็นตาโฟแล้วนู้นเขาเปิดใหม่แถวนู้นค่อยไปกิน
มี อ่ะโอเคเอาเป็นสปาเกตตี้ก็ได้ค่ะ
ได้ครับแนะนำเป็น
ค่ะ
fried cheese คาโบนาร่านะครับ
อุ้ย
คาโบนาร่า
เอาดิรออะไรอ่ะเอาค่ะ
พี่คะอยากได้พวกขนมปังมากินอะไรร้อนๆกับเครื่องดื่มร้อนๆมีอะไรแนะนำไหม
อ๋อเอาเป็นขนมปังกระเทียมไหมครับ
ขนมปังกระเทียมเอาไป
เอาค่ะเอากระเทียมแบบหลายๆหัวเลยนะคะหนูอยากกินแบบกินทั้งหัว
เอาเถอะพี่เอา โอ้ยไปหาดีแดกคูล่าป่ะ
โคตรกระเทียมนะฮะ
ได้ค่ะขอเป็น
โคตรกระเทียมเลยเหรอพี่
ครับ
จัดมาเบา
โอ้ยอยากกินพวกชีสชีสด้วยอ่ะมีป่ะ
ๆนั่นไงเอาอีกแล้วอยากกิน
ชีสมีไหมคะ
ชีสแนะนำเป็นบูรัตต้าครับเป็นชีสลาวาครับ
มีไหมคะ
คือกินแล้วแบบทะลักเลยป่ะ
เอ้า
ทะลักออกมาเลยครับ
โอ้เอาค่ะเอาค่ะ
ขอทะลักเยอะๆนะพี่เน้นๆอย่างนั้นเดี๋ยวเพิ่มเติมอีก2อย่างนะคะพี่ขนมปัง
<laughs> ค่ะ
ได้ครับ
กระเทียมกับชีสลาวา
ได้ครับผมรอสักครู่ครับ
โอเคได้นี่กี่อย่างแล้ว4อย่างเอ้ยโอเคแล้วแหละไม่ได้แล้ว
ไม่พอ เอาอีก
เรามากินเครื่องดื่มกันวันนี้
เอาอีกเอาอีก 35 อย่าง
ได้แล้ว เอาแล้วทำไมลาเต้ไปด้านนู้นล่ะ
<laughs> นี่ชีสหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมกระดาษทิชชู่
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อทิชชู่นึกว่าเป็นผ้ากัน
<laughs> ขนมปังกระเทียม
ฮะ ขนมปัง
กระเทียม
กระเทียมโอ้โห
เลิศเนาะ
มันเป็นโคตรขนมปังและบรมโคตรกระเทียม
เออ
คือพี่ไม่ผ่าให้หนูเลยเหรอคะ เดี๋ยวนะทำไมที่นี่เขายกกระเทียมมาทั้งห่วงนี้เลยล่ะตอยแอมว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยนะปกติขนมปังกระเทียมทั่วไปก็คือจะทาตรงนี้ทามาแล้วก็ขนมปังก็ชิ้นเล็กๆพอดีคำมาจัดมา
ทามาแล้ว อ่ะคนละครึ่งละกัน
หุย คือมันไม่ใช่แข็งแล้วอ่ะมันอ่อนแล้ว นะคะ อ่ะตอยชิมก่อนสิแอมส่งตอยไปกินก่อน เป็นเหมือนหน่วยก้านตายในการแบบไปชิมลอง ของ ตอยโอเคเปล่า
เฮ้ยอร่อย
จริงเหรอ
อืม
รสชาติเป็นไงกระเทียมแบบ
หอมหอมเลยไม่ฉุนเลยอร่อยแล้วก็
ฉุนไหม
ขนมปังก็ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มชุ่มฉ่ำเนยหอมมากค่ะ
จริงเหรอกระเทียมไม่ฉุนเลยเหรอ
อืมอร่อยมาก
ไม่เชื่อแอมว่าเริ่มหิวแล้ว
อืม
แอมจริงจังแล้ววันนี้ปีกไก่มันอยู่ไหนเนี่ยสปาเกตตี้ล่ะ พี่คะเสร็จยังคะ
<laughs>
เรานี่สั่งได้ดังใจจริง
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
โอ้
น่ากินน่ะ
นี่ลาวาชีสมาอย่างนี้เลยเหรอตอยเอาขอจัดกันเลย
โอ้โห ว่าแต่ว่าข้างนอกมันคืออะไรอ่ะ
คุณพระโอ้โห
โอ้โหต้องกินกับขนมปังใช่ป่ะ
แอมว่าน่าจะใช่อ่ะอย่างเดียวคงอาจจะทำให้ เหมือนลิ้มรสเยอะไป
<laughs>
ต้องคำคู่คนครึ่งเลยครึ่งนี้เลยครึ่งนี้แล้วกัน
ครึ่งเนี่ย
โอ้โหเย็นอ่ะ
มันเย็นเหรอ
มันเย็นด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อย
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นชีสเย็นๆอ่ะตอย
จริงเหรอ
แล้วไม่เลี่ยนเลยคือแบบรสชาติชีสมันกลมกล่อมแล้วก็แป้งที่ห่อข้างนอก มันนุ่มมาก
อุ้ยโห
โอ๊ย ไม่ชิลก็ได้ตอนนี้อาหารมาแล้ว
โอ้โห
<laughs> หยุดชิลก่อน
โอ้โห
พี่คะหนูกำลังเพ้อฝันไปพออาหารมาหนูเลิกเพ้อเลย
โอ้โห อ่ะ ลองอันนี้บ้าง
นี่ไงสปาเกตตี้
คาโบนาร่าไฟชีส
ใช่น่าทานมากๆตอยจัด แบบกระซั่ว
กระสัวเหรอ
อยากกระซั่วโนโนโนโหโน
อ้าวยยยย ย
โอ้โห
ต้องคำเล็กๆต้องคำเล็กๆเพื่อความเป็นกุลสตรี
น่ากินอ่ะ ของไทยด้วยอุ้ย อุ้ยน่ากินอ่ะ
อื ม
เดี๋ยวขอจัดเลยแล้วกัน
อร่อยอะหอมชีสอะ
คือแอมเห็นชีสมันฉ่ำมากเลยนะ
ฟินกับเบคอนมากค่ะหอมเบคอนแล้วก็หอมชีสมาก ชีสเยอะมาก
เลิศอ่ะ
อืม
โอ้โห
ฮะ
เดี๋ยว อันนี้ของสมนาคุณจากทางร้านเหรอคะ สเต็กปลาแซลมอนเนี่ย
สเต็กแมวซ่อนค่ะ
ปลาแซลมอน แซลมอนคือจะให้ดูรอบจาน
เครื่องเยอะมาก
เครื่องเยอะมากค่ะมีหนังปลาคอยคั่นอยู่ครึ่งชิ้น
อ่ะแล้วลองชิมดีกว่า
มา
อื
เป็นไง
ม
ฟินาเล่ไหม
หอม ฟินฟินฟินตรงนี้มันเป็นแบบเหมือนเครื่องเทศแบบพวกมะเขือเทศแล้วก็พวก เครื่องเทศอะผัด
กุศล
แล้วตรงเนี้ย
ธรรมา
ข้างนอกก็กรอบข้างในก็นุ่มมากๆเลย อร่อยมาก
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ยตอยสิ่งที่รอคอยทำไมมันยังไม่มา
ปีกแมวทอด
ปีกไก่
ปีกไก่เหรอ
ดีไม่บอกปีกหมูทำท่านี้ ปีกไก่อยากกินปีกไก่แล้วอยากกินชิคเก้นกระตากระตาอุ้ยพี่เขาวิ่งมาเลย
โอ้โห วางไหนดีอะ
อุ้ยพี่คะเป็นไก่ทอดที่แบบว่าไก่บาร์บีคิวที่แบบว่า
เป็น
มันไม่สีแบบฉ่ำมาก
ปกติมันไม่ใช่สีเนาะไม่เคยเห็นแบบนี้อะลองดีกว่าให้แอมลองเลย
ปกติมันจะเข้มข้น จัดไปโอ้โหน่ากินมาก
เป็นไง
โอ้โห
ทำไมอะ
ไม่กอดเฮ้ย อร่อยอย่างเร่ง
เออ
โอ้ ตอยชิมก่อนว่าอร่อยที่เป็นยังไง คืออร่อยมากนะคะรสชาติไก่ฉ่ำ บวกกับซอสคือโอ้ จะอร่อยที่ทั้งคำเลย เอางี้ตอย
ฮะ
พร้อมแล้ว
พร้อมละ
เรียกพี่เขาเลย
พี่คะ
แม่ตอยเรียกค่ะ
แอมเรียกเหมือนกันค่ะ
พี่คะ
อยากจะสอบถามค่ะ
ครับ
ดูหน้าพี่เขาดิ
<laughs>
พี่เขาแบบว่าอะไรวะพูดอะไรกัน พี่คะเชิญค่ะ
เชิญนั่งหน่อยค่ะชิงจั่วเลยชิงจั่ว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 
ไอ้เสียเสียลองงงแปลว่ายืนเหรอพี่ไม่ได้นั่ง
นั่งค่ะนั่งค่ะค่ะ
รอเลย สวัสดีพี่เขาก่อนแล้วกันเนาะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอเคนะคะตอนนี้ก็ผู้ชมคะเราอยู่กับพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่าหล่อมากเข้ามาในร้านเราก็มาสั่งกับพี่คนนี้เลยแต่ยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครชื่ออะไรคะ
ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ชื่อการครับ
ค่ะ
พี่การ
เป็นเจ้าของร้าน
ครับผม เป็นหุ้นส่วนครับ
เป็นหุ้นส่วนนะคะเป็นผู้ชงกาแฟด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ก็เป็นบาริสต้าด้วยครับ
ใช
แล้ว
่
พี่การทำไมมาเปิดร้านแบบนี้คะ
เออหนู
ก็
ชอบหรือเปล่า
ได้ยินว่ามันเป็นทอผ้าใช่ป่ะที่ทอผ้า
เมื่อก่อนมันเป็นโรงทอผ้า
ใช่เมื่อก่อนเป็นโรงใช่ครับเป็นโรงงานทำพวกสิ่งทออะไรเงี้ยฮะ
เย็บผ้า
เหรอคะ
ครับผมแล้วก็เขาตอนช่วงปีที่น้ำท่วมอะครับ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
น้ำมันท่วมครับแล้วเขาก็เลยต้องย้ายออก
ถูกต้องค่ะพี่ช่วงปีน้ำท่วมน้ำมันก็ท่วม <laughs> yes ถูกต้อง <laughs> คุณมาถูกทางแล้ว
ครับ
โอเค
ค่ะ
ก็ <clears throat> หลังจากนั้นเขาก็เลยมันก็เลยเป็นที่สำหรับเก็บของไปอะครับ
อืมโกดัง
อ๋อ ก็คือแบบ
ใช่เป็นโกดังของทางสวน
ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย
ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยมีไอเดียว่าอยากให้มีร้านอาหารอยากให้มีกิจกรรมขึ้นในสวนครับ
ค่ะ อืม
อ่า
ตอยคุยกับพี่เขาไปเดี๋ยวแอมกินไปเดี๋ยวพี่เขาจะหาว่าอาหารจืด
อ่ะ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 
ครับ
ค่ะพี่คุยไปกินไป
ค่ะแล้วก็แล้วยังไงต่อคะ
ก็แล้วทีนี้ก็เลยมีว่าเราทางคุณจิ๊บเนี่ย ก็ อยากทำร้านอาหารพอดีเพราะว่า
ค่ะ
อ๋อ
ไปร่ำเรียนวิชาชงกาแฟมาจากเมลเบิร์นนะฮะ
อ๋อ
เมลเบิร์นที่อยู่ถัดไปจังซอยตรงนี้นะเมลเบิร์น
ครับผม ครับ <laughs> ใช่ครับ
เราเล่นเมลเบิร์นที่ไหนคะพี่
เมลเบิร์นที่ออสเตรเลียครับผม
โอ
ค่ะ
ฮะ
้
โอ้
คือพี่ไปเรียนชงกาแฟ
พี่อีก
คือพี่อีกคนนึงใช่ครับฮะ
พี่จิ๊บอ๋อพี่จิ๊บ
ค่ะอืม
ก็เลยก็อยากทำก็เลยโอเคคุยกันก็มีเพื่อนเพื่อนพี่จิ๊บนี่แหละพี่จิ๊บก็เป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนเนี่ยที่ชอบ ทานกาแฟเหมือนกันฮะ
ทานกาแฟ ค่ะ
เราก็เลยมาเปิดที่นี่ได้ทำเลได้ที่กันเรียบร้อย
ค่ะ อ๋อ อ่ะแล้วชื่อร้านนะคะเป็นใครเป็นคนตั้งใครเป็นคนคิด
ชื่อร้านก็พี่จิ๊บเนี่ยเป็นคนตั้งครับ
อืมแล้วมันหมายความว่าไง
มันแปล ว่า
มันแปลว่าการทำสวนครับ
การทำสวนเหรอ
ฮะ
แต่ว่า
พอดีมันเราอยู่ในสวนนะครับ
อ๋
เพราะฉะนั้นพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันมีต้นไม้ที่เราจะต้องมาตกแต่งร้านอะไรเงี้ย
อ
ค่ะ
อืม
แล้วพี่การคะเมนูที่ร้านที่หนูกินกันเนี่ยคือส่วนใหญ่เมนูแรกเลย พวกเครื่องดื่ม อันนี้ขึ้นถือว่าขึ้นชื่อไหมที่หนูสั่งกันพวกลาเต้ร้อนโกโก้ร้อน
ครับ ก็จริงๆมันเป็น
signature ป่ะ
คือ ใช่มันก็เป็น signature หนึ่งอย่างโกโก้ร้อนเนี่ยมันก็จะเป็นสูตรของทางร้านที่ใช้
ค่ะ อร่อยมาก
โกโก้จริงๆอะครับมาทำ
ค่ะ
น่าจะนำเข้าแน่เลยเพราะดูแล้วแบบมันแบบ
อ่าใช่ใช่
อร่อยอ่ะอร่อย
เข้มข้นอ่ะ
ครับผม
อ่ะขนมปังกระเทียม
เมื่อกี้โดนเก็บไปแล้วหนู
ค่ะ
ฮะ
ซัดเกียร์ ทำไมกระเทียม
ก็
กระเทียมมัน
มาเป็นหัวเลยอะพี่
เออ
คือเมนูในร้านเนี่ยมันจะเป็นมาจากที่เราทำทานกันเอง
ค่ะแล้ว
อ่ะ
ฮะ
อร่อย
ใช่ครับแล้วอร่อยเราก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์พวกเนี้ยให้ลูกค้าได้ทาน
อืม
อืม
ด้วยครับ
ค่ะ
มา
เมนูต่อไป
เดี๋ยวต่อไปไล่มาเลยนี่
ชีสลาวา
ชีสลาวา
แต่ตอนนี้มันกลายเป็น ลาวาที่แห้งแล้ว
ทำไมมัน แน่นขนาดนี้แล้วทำไมชีสไม่รู้สึกว่า
มันไม่
เลี่ยนเลย
อืมก็ชีสตัวเนี้ยจริงๆมันเป็นไอ้ตัวที่ห่อเนี่ยมันเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะครับ
พี่การคือสุดยอด
ค่ะ
โอ้โหชื่อก็ไฮโซอะไรนะคะมอสซาเรลล่าชีส yeah
ฮะ มอสซาเรลล่าใช่
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะเป็นห่อเป็นคอตเทจชีสอยู่ข้างใน
โอ้โห
ครับ
คือหลายชีสมาก
ฮะมันจะเป็นชีสสองตัวแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือตัวเนี้ยมันจริงๆแล้ว มันไม่ค่อยเลี่ยนเท่าไหร่เพราะ
ค่ะ
เพราะมันเปรี้ยวๆเปรี้ยว
ว่ามันทานเย็น
อืมใช่มันเย็นแล้วมันทำยังไงทำไมชีสมันถึงเย็นได้ปกติเราจะเห็นชีสมันก็คืออุ่นๆหน่อย
มันทานเย็นใช่ครับ
อุ่น
ใช่แต่ตัวนี้คือมันต้องเย็นนะครับไม่งั้นมันจะห่อไม่ได้
ถึงมันจะเป็นลาวา
ๆอ๋
อย่างนี้
อ๋อ
อ
ครับ
คือประหนึ่งอะรสชาติตอนกินคำแรกอะถ้าปิดตากินคิดว่าเป็นเหมือนแบบ
ไอศครีม
เมไอศครีมด้วยซ้ำแต่พอกินแล้วอ๋อมันเป็นเมนูด้าน
อืม ฮะ
ชีส
ชีส
ใช่ครับแล้ว
ของคาวนั่นเอง
ก็ทานมันต้องทานกับมะเขือเทศ
เอามะเขือเทศที่
ด้วย
อืม
ซอยข้างล่างใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
รสชาติมันจะไปด้วยกันได้
ไหมคะ
อ๋
ดีครับ
อ๋อโอเค
อ อ่ะมูเนต่อไปนะคะเป็น
ใช่เมนู มือไม้อ่อนเลยเล่นเมนู
<laughs> เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าฝาชีส
ครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นพิเศษก็คือเราจะมีชีส5อย่างอยู่ในนี้นะ
พิเศษยังไง ค่ะ
ห้า
ครับ
ใช
อย่าง
ใช่ครับ
่นะคะ
ก็จะมีพาเมซานครับก็จะเป็น
ค่ะ
base อยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
มีครีมชีส
ค่ะ
มี พาเมกิอาโน
ค่ะพาเมเกโน
มีเพคโกริโน
ค่ะ
ครับแล้วก็
แล้วก็มีโตโน่ <laughs> อ่ะอีกสองจานเลยแล้วกันนะคะ
จานนี้พิเศษยังไง
เนี่ย
ตัวนี้เนี่ยแซลมอนเนี่ยก็เราก็จะเป็นคัดแซลมอนนำเข้ามานะ
อันนี้แน่เลยอ่ะ
ค่ะ
ครับจากนอร์เวย์นะฮะ
นอร์เวย์เลย
ใช่ครับ
โอ้แล้วก็พิเศษตรงรอบๆใช่ไหม
แล้วก็ ใช่รอบๆก็จะมีมาคู่กับ มะเขือเทศซาลซ่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัว
แล้วก็ในมือด้วยพิเศษด้วย
<laughs> อันนี้มันจะกรอบมากครับ
ใช
อื่ม
ฮะ มันก็
แล้วก็
โอเค
ต้องค่อยๆแล่หนังออกมาก่อนที่จะทำฮะต้องแยกกัน
อ๋อ
ไม่มีหนังด้วยอ่ะ
ทำ ฮะ
อร่อยอร่อย
อ่ะอีกจานหนึ่งจานสุดท้าย
ก็
ปกติเราก็จะเห็นมันเป็นอีกสีแต่วันนี้ทำไมมัน
มันไม่เหมือนสีไม่เหมือนร้านอื่น
สีมัน soft
<laughs> คือจริงๆตัวเนี้ยจุดเด่นมันจะอยู่ที่กลิ่น
ๆค่ะ
นะครับกลิ่นที่มันมาจะเป็นกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิล
อืม
อ๋อ
ฮะ กลิ่นมันจะเห็ดทรัฟเฟิลมันจะรุนแรงมากใช่ครับฮะ
กินทัฟเฟิลมันแพงมาก อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เอามาประสานกับปีกไก่ที่มันเป็นของที่ทานง่าย
ค่ะ
ของคนไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
ฮะ
โอ้โหตอยแต่ละจานนี่ถือว่า
เด็ดมากเด็ดทุกเมนูเลยอยากให้
เด็ดมาก พี่การคะ
ค่ะ
เวลาเราไปร้านไหนอันนี้เข้าเรื่องละ <laughs> เวลาไปร้านไหนพี่การคะมันจะเป็นธรรมเนียมว่าสองสาวชีฟเชฟแอมและมาตอย
ต้อง
ต้องทำหนึ่งเมนูที่ร้าน แต่ว่า
อืม
แหมทำอะไรเดียวตอน <laughs> พี่
ทำอะไรดีอ่ะพี่อยากให้ทำอะไรอะคะ
อ่าเอาทำเป็นปีกไก่ไหมครับ
การแนะนำอะไร
ง่ายสุดใช่ไหม
ปีกไก่จานสุดท้ายเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แหมของโปรดเลย
เออเอา
ทำยากเปล่า
ก็ไม่ยากมากทำเองที่บ้านได้ครับ
เขามีสูตรของเขาอยู่แล้ว
อ๋อเหรอเออโอเคได้พี่การช่วยด้วยนะ
ได้ครับผม
โอเค
โอเคอย่างนั้นก็เดี๋ยววันนี้นะคะชิฟเชฟจะมาทำเมนูจานนี้เลยค่ะปีกไก่นะคะซึ่งเป็น
เห็ดทัฟเฟิลวะ
ใช่สูตรเฉพาะ
ใช่ครับ
กิน
ของทางร้านนะคะจะเป็นยังไงจะรอดไม่รอดและจะกินได้
กินได้ดิ
แน่นอนเพราะว่าวัตถุดิบดีนะคะ
ใช่
เอาเป็นว่าในช่วงหน้านะคะมารอลุ้นกันนะคะกับรายการชิปเชฟค่ะ
ใครเป็นชีส lover ห้ามพลาดนะคะ เพราะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับประวัติของเจ้าชีสแสนอร่อยกันค่ะ ทุกวันนี้แต่ละภูมิภาคทั่วโลกได้มีการทำชีสด้วยสูตรต่างๆ ให้เลือกอร่อยถึง 3,000 กว่าชนิด แต่ทราบกันไหมคะว่า ต้นกำเนิดมันมาจากความบังเอิญ มันเริ่มจากเบดูอินหนุ่มเร่ร่อนบนหลังอูฐคนหนึ่ง ขี่อูฐข้ามทะเลทรายร้อนๆ พร้อมเสบียงที่นำติดมาด้วยคือนม ที่ใช้กระเพาะอาหารแพะตากแห้งเป็นภาชนะถุงใส่ ระหว่างการเดินทางหลายวันทำให้กระเพาะแพะที่บรรจุนมนั้น ถูกเขย่าอยู่เกือบตลอดเวลา ประกอบกับอากาศที่ร้อนระอุในกระเพาะแพะแห้งทำให้เกิดการแยกระหว่างน้ำนมและโปรตีนนม จนถึงเวลาเบดูอินหนุ่มเกิดหิว เขาเปิดจุกกระเพาะแพะหวังว่าจะดื่มนมให้หายหิว ปรากฏว่านมที่อยู่ในกระเพาะแพะกลายเป็นก้อนแข็ง ตอนแรกว่ากันว่าชายเบดูอินคนนี้คิดว่าเสบียงของเขาบูดเน่าเสียหาย แต่ก็หิวและเสียดายเกินกว่าจะทิ้ง จึงลองชิมเจ้าก้อนปริศนานั้น และปรากฏว่ามันอร่อย และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดชีสบนโลกใบนี้ จากนั้นมันก็ถูกทำขึ้นแบบจงใจและสุดท้ายก็แพร่หลายไปทั่วโลก เหมือนดังปัจจุบันนั่นเองค่ะ
แนะนำวัตถุดิบก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ
ถึงเวลาทำอาหารของเราแล้วนะคะ
ครับ
ถูกต้องค่ะ
แน่นอนว่ามีจานที่แต่งมาแล้วนะคะ
ง่ายมากแล้วก็วัตถุดิบอีกหลักๆก็คือ
แป้ง
ใช่แป้งสาลีเนาะเอาไว้คลุกใช่ไหม
ค่ะ
เอาไว้คลุกครับตอนทอด
คะเวลาทอด
แล้วก็ผักนะคะไว้โรย อันนี้ก็เป็นพวกหอม
อืม
อ่าผงเป็นผงหอมกระเทียมครับ
กระเทียม ค่ะเอาไว้โรยเหมือนกันนะคะส่วนอันนี้
อืม เหมือนผงเครื่องเทศ มันมีเกลือใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับเป็นเกลือแล้วก็เป็นพริกไทยพริกไทยดำ
กับพริกไทยดำเอาไว้คลุกเอาเป็นว่าในมือแอมเดี๋ยวมาดูดีกว่าอันนี้วัตถุดิบสำคัญมากๆเลยนะคะนั่นคือไก่ที่โอ้โห
ค่ะ เป็ด
มือไม้อ่อนเดี๋ยวโยนจับไปข้างล่างเลยอันนี้เป็นส่วนไหนของไก่คะพี่การ
อันนี้ก็จะเป็นปีกไก่ครับ
ปีก
ค่ะ
เป็นปีกบนฮะ
ไก่ ยืมแขนหนูได้นะแขนปีกหนูได้อยู่นะคะแต่สองจานนี้จะสังเกตได้ว่าไม่เหมือนกันนะคะแตก
มันแตกต่างกัน
ครับ
ต่างกันจานนี้คือเป็น original เลยยังไม่ผ่านการเลาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมคะแต่อันนี้เลาะแล้ว
ใช่อันนี้จะล็อกกระดูกออกแล้วครับ
แล้วอันนี้อ่ะอันนี้อะไรน้ำหอมมนุษย์เหรอ
อ๋อเฮ้ยพอดีเลยอ่ะวันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำหอมมาเลย
วันนี้ไม่ได้ฉีดจักรแล้มา
เอ้า
ไม่ใช
ทำไมน้ำหอ่มฉันขวดใหญ่แปลกๆจังเลยอันนี้คืออะไรอ่ะพี่การ
เป็นน้ำมันเห็ดทัฟเฟิล
เรามาเริ่มหมักไก่กันเลยดีกว่านะคะใช้อะไรหมักบ้างคะ
อ่ะ ใช้อะไรหมักบ้าง
ก็เป็นแค่สองตัว
ก็ใช่ครับจะเป็นเกลือกับพริกไทย
เราพาไก่ไปชุบแป้งเรียบร้อยแล้ว
อ่ะเรียบร้อย
อาบน้ำทาแป้งแล้วนะคะตอนนี้โอเคตอนนี้ก็น้ำมันน่าจะร้อนแล้วใช่ไหมคะพี่การ
เดือดแล้ว
ครับ
เดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลยใช่ไหม
ระวังน้ำมันร้อนนะ
ครับค่อยๆใส่
เวลาทอดคือมันจะสุกทั่วเลย
มันจะสุกทั่วครับ คือน้ำมันน่ะมันต้องร้อน
อ่ะ
มาก แต่ตอนทอดอ่ะต้องเป็นกลางอะครับ
อ้าวแล้วอันนี้เราใส่ตอนไหนคะพี่การ
ฉีดตอนหลัง
เราใส่ตอนหลังครับตอนขึ้นมาแล้วเสด็จน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเหรอ มันเป็นอะไรแล้วนะที่พี่การบอกก็คือ
เป็นน้ำมันเห็ดทัฟเฟิลครับ
เป็นเหมือนคิงของเห็ดต่างๆเลย
ใช
ใช่ครับ
่
น้ำมันออกครับ
หลุด
น้ำในไก่
ใช่ครับ
โอเคค่ะตอนนี้ก็สุกแล้วเนาะพี่การนะคะเดี๋ยวเราคีบมาเสด็จน้ำมัน
ครับ
ใช่เลยค่ะตอยมาถูกทางเลย
อ่ะ
ก็เอาอันนี้โรยครับโรยให้ทั่ว
แล้วก็โรยนี้ฮะ อ่ะ ก่อน
เดี๋ยวฉีดน้ำมันก่อนครับ
โอ้โห เล็งผิดค่ะ โอเค
โอเค
เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วกับจานนี้เย
ใช่ เย้้
สุดยอดนะคะผ่านไหมพี่การ
ผ่านครับ
ผ่านเลยใช่ไหมคะ
ผ่าน หน้าตาก็ผ่านใช่ไหมคะ
เอางี้ดีกว่า
ค่ะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะพี่การหน้าตา การแต่งจาน
หน้าตา
พี่การอย่าคิดนานสิดูหน้าตาพวกหนูไว้ไม่ต้องดูหน้าตาจาน
เอาไป8แล้วกันครับ
โอ้
โอ้ยพี่การอ่ะ
เอาเหรอ
ปกติหนูไปรายการไหนเขาให้10เอ้ยไปร้านไหนก็
8เต็ม 8นะครับ
อ๋อปัด
อ๋อ 8อุ้ยโอเค
เขาแก้ให้แล้ว
ได้
อ่ะชิมเลยดีกว่าแอม
โอเคอ่ะพี่การหนูเสียสละให้1ชิ้น
พี่การเลือกชิ้นเล็กสุดอ่ะ
อะไรอ่ะเอาชิ้นนี้อ่ะ
หอมครับ
โอ้ยเทคนิคเขากินยังไงคะ เขาต้องสัมผัสด้วย
อ่า มันจะแบบมีกลิ่น
ใช่
อืม
มีกลิ่นแล้วก็
เห็ด
ต้องกิน original ก่อนหรือว่าจิ้มเลย แล้วแต่
ก็ทาน original ก่อนก็ได้ครับแล้วก็
ได้
จิ้มถ้าเกิดว่ามันอยากได้รสชาติที่มัน จัดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
โอเคกินเลยดีกว่าค่ะ
กินเลย โอ้ ร้อนอยู่เลยอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
ฉ่ำมาก
อืม
โอ้ยโอเคเลยค่ะพี่การนี่ไม่มีพี่การข้างในคงไม่ปลอดภัย มีพี่การข้างในสุกเลยเนี่ย
อืมอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าถ้าอยากกินแบบว่ารสชาติ
โอ้
original จริงๆเนี่ยต้องมาที่ร้านนะคะ Plantation นั่นเองค่ะ
ใช่ ถูกต้อง อืมแล้วที่ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงหยุดวันไหนไหมคะพี่การ
อืม
ที่ร้านจะหยุดวันจันทร์ครับ
อืม
อืม
นะฮะแล้วก็เปิดวันอังคารถึงวันศุกร์เนี่ย
ค่ะ
11 โมงถึง
อืม
ค่ะ
5 ทุ่ม
โอ
ครับผ้มส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อุ้ยเปิดยาวมาก
เสาร์อาทิตย์9 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม
โอ้เปิดแต่เช้าเลยนะคะ
ครับ
อืม
แล้วมีเฟซบุ๊กหรือว่า Instagram ไหมคะ
ก็ Instagram ก็จะเป็น plantation cafe
ค่ะ
อืม
plantation_cafe_bangkok ครับ
ยังไงถ้าใครฟังไม่ทันก็ตามข้างล่างนี้เลยนะคะก็สามารถ
อ๋อ
ครับผม
ไปกดไลค์ไปติดตามได้นะคะแล้วก็
ได้ครับ
อืม
follow กันด้วย
นอกจากนี้ร้านตั้งอยู่ที่ไหนอะคะช่วยบอกทางหน่อยสำหรับคนที่ไม่รู้
ใช่คุณผู้ชมดูอยู่อยากจะขับรถมาเลยเนี่ยตั้งอยู่ไหน
อืม
ร้านตั้งอยู่บนถนนคลองลำเจียกนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
อยู่ใน The Put English Garden ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
อืมในนี้ก็มี
ตรงแถวเลียบทางด่วน
สวนสวยๆด้วยมาแวะถ่ายรูป
ใช่ครับมีสวนสวยให้ ถ่ายรูปได้ครับ
ใช่ มีที่จอดรถรองรับเรียบร้อยนะคะยังไงใครที่กำลังมองหาร้านชิลๆสไตล์สบายๆเหมือนนั่งทานอาหาร
อืม ค่ะ
ชิลอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็คนที่เรารักท่ามกลางครอบครัวแล้วก็อยู่แบบสวนอ่ะเออน่ารักอ่ะชอบมากนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะทางรายการชิปเชฟแอมแล้วก็มาตอยก็ต้องขอบคุณพี่การ
ค่ะ สวน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณมากนะคะ
ผมขอบคุณครับ
รวมไปถึงก็ขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำที่ร้านแห่งนี้ด้วยนะคะลืมถามหนึ่งอย่างการมีโปรโมชั่นให้คุณผู้ชมของเราไหมคะ
ค่ะ อืม
ก็ถ้าเกิดบอกว่ามาจากชิปเชฟเดี๋ยวลดให้
ค่ะ
10%ครับ
อุ๊ยดีมากเลยค่ะ
เลิศเลอ perfect นะจ๊ะมาจากชิปเชฟค่ะพี่
เออ
ครับ
<laughs> โอเคค่ะอย่างนั้นเอาเป็นว่าใครอยากมานะคะก็อย่าลืมตามที่พี่การบอกไงสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะแต่สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดแล้ว
ค่ะ ใช่เรามีท่าด้วยค่ะพี่การเวลารายการชีฟเชฟของเราหมดลงนะคะเราทำท่าชีฟเชฟอย่างนี้นะ
จัดไปจัดไป
นะ
คะต้องทำด้วยกัน
พี่การติดกับฮะ
ทุกคนต้องทำค่ะทุกคนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ค่ะ คือแขกรับเชิญที่มาที่ร้านนี้ทำหมดเลยเนาะ
ใช
ครั่บ
ค่ะ
ผู้ชายก็ทำพี่
ผู้ชายก็ทำค่ะ
เอาใหม่
นี่ชีฟ
อ่ะ ชีฟ
อย่า
ชีฟ
เชฟ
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 แต่ว่ายังไม่ทำตอนนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการชีฟเชฟของเรานะคะก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงถึง 2 โมงครึ่งค่ะแล้วมาแกะสูตรกันกับพวกเรา
ชี
ชีฟ
ชีฟ
ฟเชฟ
เชฟค่ะสวัสดีบ๊ายบาย โอเคป่ะพี่การ
โอเคครับ
โอเคมากินต่อดีกว่า